ครับ ท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านวิทยากร คณาจารย์ แขกผู้มีเกียรติ บุคลากร นักศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษาทุกท่านนะครับ กระผมในนามตัวแทนของคณะกรรมการในการจัดการ งานโครงการประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษาครั้งที่ 9 นะครับ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติมาเปิดงานนะครับ ในโครงการครั้งนี้ นะครับ โดยปกติตามเกณฑ์มาตรฐานของหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา พุทธศักราช 2548 นะครับ เกณฑ์สำเร็จการศึกษานักศึกษาระดับปริญญาโท และปริญญาเอกต้องมีการเผยแพร่วิทยานิพนธ์นะครับ ปริญญาเอกต้องมีการเผยแพร่ในรูปของวารสาร ปริญญาโทต้องมีการนำเสนอนะครับในการประชุมวิชาการ นะครับ ครั้งนี้ซึ่งจะอยู่ในตัวบ่งชี้ที่ 3 ของผลงานที่สำเร็จการศึกษาของระดับบัณฑิตศึกษาในการตีพิมพ์เผยแพร่นะครับ ดังนั้นทางบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ มีวัตถุประสงค์ของโครงการในการจัดโครงการครั้งนี้ 1 เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัย ผลงานวิชาการ วิทยานิพนธ์ และดุษฎีบัณฑิต ดุษฎีนิพนธ์ของนักศึกษาคณาจารย์ นักวิชาการ และนักวิจัยสู่ต่อสาธารณชนนะครับ 2 เพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนะครับ องค์ความรู้ต่างๆของนักศึกษา คณาจารย์ นักวิชาการ และนักวิจัยสาขาต่างๆ และ 3 เพื่อพัฒนาศักยภาพของคณาจารย์ บุคลากร และผู้ที่สนใจในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์นะครับ ทางด้านงานวิจัยนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ กล่าวเปิดงานครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์ดร.กชนิภาอุบลทวี รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา มีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการประชุมวิชาการเสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษาครั้งที่ 9 และสัมมนาสัญจรณสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในครั้งนี้ ขอต้อนรับและแสดงความยินดีกับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาทุกท่าน ที่ได้ให้ความสำคัญกับโครงการประชุมวิชาการเสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษา และสัมมนาสัญจรในครั้งนี้ การจัดการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานั้น เป็นการศึกษาขั้นสูงขึ้นไป เพื่อศึกษาองค์ความรู้ใหม่ในเชิงวิชาการและวิชาชีพ โดยเน้นความรู้ความชำนาญในเชิงเฉพาะทาง และมีทักษะในเชิงเฉพาะทาง ในขณะเดียวกันต้องมีการพัฒนาความรู้เชิงวิจัยไปด้วย ดังนั้นนักศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกทุกคนจะต้องมีการเผยแพร่วิทยานิพนธ์หรือส่วนหนึ่งของผลงานวิทยานิพนธ์ในรูปแบบบทความวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารหรือสิ่งตีพิมพ์ทางวิชาการที่เป็นที่ยอมรับในสาขาวิชานั้นๆ รวมทั้งต้องสอดคล้องกับเกณฑ์การประกันคุณภาพการศึกษาได้เป็นอย่างดี เพื่อก่อให้เกิดความรู้ องค์ความรู้ เพื่อนำมาพัฒนาตนเอง หน่วยงาน สังคม และประเทศชาติต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการประชุมวิชาการเสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษาครั้งที่ 9 และสัมมนาสัญจร ณ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ณ บัดนี้ ขอให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จและบรรลุเป้าหมายที่มุ่งหวังทุกประการ ขอบพระคุณค่ะ